อย่าไปฟังคำคนเนาะ บางทีมันมีเข้าหูนะคนที่พอผมมายืนอยู่ในจุดเนี้ยจะมีคนบอกว่าเฮ้ยตั้มกูถามจริงอ่ะ อันนี้พูดเรื่องจริงนะ พวกนั้นเขาบ้ามึงขนาดนั้นเลยเหรอวะ ผมไม่ชอบมากนะถ้าไม่ติดเป็นเพื่อนคือด่าเหมือนกันอ่ะ มันก็จะมีเยอะมากแบบ ทำไมเขามาตามมึงขนาดนั้นวะ บ้าไม่มีงานการทำเหรอวะอย่างไรนี่เลย จริง แต่เราแบบโมโหมากว่าเฮ้ยทำไมมึงพูดอย่างนั้นวะ จะรู้ไปทำไมใครเดี๋ยวบอกไปก็รู้จัก มันมีแบบนี้จริงๆแต่ก็ไม่ได้สนใจเพราะว่า เรารู้กันว่าเรามีความรู้สึกอะไรต่อกันแค่นั้นพอนะครับ แฮปปี้ เพลงต่อไปผมฝากประชาสัมพันธ์ถึงแฟนคลับผมที่ไม่ได้มาในวันนี้ฝากเพื่อนๆของเขาถ่ายคลิปไปให้เขาด้วยเพลงต่อไปผมร้องให้พวกเขานะครับผมที่ ไม่ได้อยู่ครบถึงสามปี บางคนหายไปตั้งแต่ครึ่งปีแรก นะครับผม บางคนเพิ่งหายไปแป๊บๆเลย นะครับผมเขาเรียกว่าทิ้งไว้กลางทางนั่นเอง ฝากฝากนะครับฝากอัดคลิปไปถึงเขาและบอกว่าเพลงนี้ตั้มร้องให้ครับผม มันดีแค่ไหนกัน ที่เราได้ร่วมทาง จนถึงวันนี้ตั้งสามปี ความจริงที่ฉัน อ้าวผมร้องผิดเฮ้ยเอาใหม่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  เอาใหม่เอาใหม่ คอนเสิร์ตของเราร้องในบ้านเอาใหม่เลย เอาใหม่เอาใหม่ลบลบคลิปไปก่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขึ้นเลยพัดขึ้นเลยเอาละครับเพลงนี้ผมมอบให้พวกเขานะครับผม ไอ้พัดมันเล่นผิดครับเมื่อกี้นี้ ผิดเลย ขึ้นขึ้นมาขึ้นมา มันดีแค่ไหนกัน ที่เราได้ร่วมทาง จนถึงวันนี้ ไม่จำนะครับผม มันเป็นเพราะฉันเอง คงดีไม่มากพอ ทำที่เธอขอไม่ได้เลย ถ้าเธอจะไป ก็เข้าใจ เมื่อเธอเจอใคร ดีกว่ามากมายคงไม่ต้องรอ ทำถูกแล้ว ที่เธอเลือกเขา และทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทาง เมื่อตัวเธอ พบคนที่ดี ที่เธอวาดไว้ ในหัวใจ ปล่อยมือฉัน ถูกแล้วให้ใจของฉัน ปวดร้าวแค่ไหน ยอมฝืนใจ เธอ เดินจากฉันไป เมื่อรู้ว่าเธอ มีคนที่พาไปถึง ปลายทาง ความจริงที่ฉันกลัว กลัวการไม่มีเธอ กลัวถึงวันนี้มันเนิ่นนาน เพียงคำว่ารักเธอ มันคงไม่มากพอ ให้รั้งเธอไว้ไม่ได้เลยถ้าเธอจะไป ก็เข้าใจ ถ้าเธอเจอใครดีกว่ามากมาย คงไม่ต้องรอ ทำถูกแล้วที่เธอเลือกเขา และทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทางเม อได้เจอ พบคนที่ดี ที่เธอวาดไว้ในหัวใจ ปล่อยให้ฉันถูก แล้ว ให้ใจของฉันปวดร้าวแค่ไหน ยอมฝืนใจ เธอ เดินจากฉันไป เมื่อรู้ว่าเธอ มีคนที่พาไปถึง ปลายทาง มอบให้ทุกคนที่ทิ้งผมไว้กลางทางนะครับผม ทำถูกแล้ว ที่เธอเลือกเขา และทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทางเมื่อได้เจอ พบคนที่ดี ที่เธอวาดไว้ในหัวใจ ปล่อยให้ฉัน ถูกแล้วให้ใจของฉันปวดร้าวแค่ไหน ยอมฝืนใจ เธอ เดินจากฉันไป เมื่อรู้ว่าเธอ มีคนที่พาไปถึง ปลายทาง